เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
ใครวะ ไอ้แดง แกล้งกูปะเนี่ย ใคร กูถามว่าใคร ใครวะ
ฉันเอง
ไปไปไป อย่าเข้ามา มึงมีมีดนะกูมีมีดนะเว้ย อย่าเข้ามา เฮ้ย
แกกล้าดีมาก ที่เข้ามาขโมยของในบ้านฉัน ฉันอารมณ์ไม่ดีซะด้วย แกนี่โชคดีจริง ต่อไปนี้ แกไปขโมยของที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว มองตาฉัน มองตาฉันหนูดิ
พี่จอย พี่จอย
ไอ้โจรกระจอก มองตาฉัน ระวังนะ อีกนิดเดียว เบาๆเบาๆ อันนี้แหละเนี่ยเนี่ยวางตรงนี้ก็ได้อ่ะ ค่อยๆ เอาละ แกไปได้ละ ไอ้เครือ
เออ ป้า ไอ้ของหนักๆที่ป้าให้ฉันขนมาเนี่ยมันคืออะไรเหรอ ทีแรกก็มีตัวเดียว แล้วก็เพิ่มมาทีละตัวสองตัว จนตอนนี้จะเต็มห้องแล้วนะป้า
มันเรื่องของเจ้านายเขาน่ะแกจะรู้ไปทำไมล่ะ ไปรีบๆไปได้แล้ว ไอ้เครือฉันบอกไม่ให้แกยุ่ง ทำไมขัดคำสั่ง ไปสิ
เฮ้ย นี่มาอะไรเนี่ยป้า นี่ นี่มันหินรูปคนนี่ป้า
ก็ ก็ ก็แค่รูปปั้นหินน่ะจะตื่นเต้นอะไรนักหนาล่ะ
ก็มันน่าเกลียดน่ากลัวนี่ป้า แล้ว แล้วตัวอื่นน่ะมันน่าเกลียดน่ากลัวยี่ไหมอะ แล้วน่าเกลียดยี่คุณอีจะเก็บไว้ทำไมอะป้า
มันเรื่องของคุณอิดแกจะไปเข้าใจเขาได้ยังไงล่ะ มานี่เลยนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป เนี่ยแล้วขอบอกไปเลยนะ ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง เข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
จ้า
ไป
พี่อิ เราไปทำงานกันหมด ออนกลัวจังเลยว่าเจอินจะหนีออกจากบ้าน
พี่ยื่นคำขาดไปแล้ว ว่าที่นึกกับพี่อีกครั้งเดียวนะ พี่ขังไว้ในห้องตลอดไปเลย เขาคงไม่กล้าออกมาแหละ
แล้วถ้ายายอินกล้าล่ะคะ
ถึงจะกล้า แต่ก็ออกมาไม่ได้หรอก พี่เตรียมวิธีรับมืออินเรื่องนี้ไปแล้ว
วิธีอะไรคะ
ป้าวง คุณอินจะไปไหน
ฉันนั่นแหละที่ต้องถามป้าว่าป้ามาทำอะไรที่นี่ งานการไม่มีทำหรือไง
ก็นี่แหละค่ะ งานของวง คุณอิดสั่งให้วงมาเฝ้าคุณอินไม่ให้ออกไปไหนอย่างเด็ดขาด
ป้าก็รู้ว่าไม่มีใครห้ามฉันได้
วงนี่แหละค่ะจะห้ามให้ได้ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
ขัดใจฉันไม่กลัวตายหรือไง
ใครๆก็กลัวตายทั้งนั้นแหละค่ะ แต่เพื่อตระกูลมหาเวทวงยอมตาย ไปค่ะเข้าห้อง
ปล่อยฉันฉันไม่ไปปล่อยฉัน
ไม่ค่ะคุณอินสั่งไว้นะคะ
บอกให้ปล่อย ปล่อยฉันฉันไม่ไป
คุณอินอย่าดื้อสิคะ
ฉันบอกให้
ไปได้ค่ะคุณอินสั่งไว้
ปล่อยปล่อยฉัน กล้าทำให้ฉันโกรธ อยากไปอยู่กับแม่ฉันหรือไง
เอาเลยค่ะ ฆ่าวงแล้วคุณจะไปไหนก็เชิญเลยแต่ถ้าวงยังมีชีวิตอยู่คุณจะไปไหนไม่ได้เด็ดขาด
ป้าหาเรื่องใส่ตัวเองนะ
ตระกูลมหาเวทชุบเลี้ยงวงมาตั้งแต่เกิด ให้วงตายร้อยครั้งพันครั้งวงก็ยอม
นึกไม่ถึงเลย ว่าจะมีคนที่จงรักภักดีต่อตระกูลมหาเวทขนาดนี้ ฉันเห็นแก่ความดีที่ป้าได้ทำมา วันนี้ ฉันจะไว้ชีวิตป้าสักครั้ง แต่ถ้าป้าขัดใจฉันอีกเมื่อไหร่ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน